เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะโชคดีไปเสียทุกเรื่อง ราวกับว่าจักรวาลเอื้ออำนวยให้ประสบความสำเร็จยังไงอย่างนั้น วันนี้เราจะมาไขความลับของเฮเลน แฮดเซล เธอเป็นราชินีแห่งการชิงโชค ผู้ที่คว้ารางวัลมามากกว่า ห้าพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยว เฟอร์นิเจอร์ บ้าน รถยนต์ หรือแม้กระทั่งเงินสด คำถามคือเธอทำได้อย่างไร เคล็ดลับของเธอคืออะไร วิดีโอนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน เรื่องราวของเฮเลนนั้น เริ่มต้นจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่าพลังแห่งการคิดบวก ที่เขียนโดยนแมน วินเซนต์ พีล เป็นเล่มที่มาก่อน The Secret ด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับกฎแรงดึงดูดเลยก็ว่าได้ หนังสือเล่มนี้ได้จุดประกายความคิดที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล มันทำให้เธอค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเธอ เป็นพลังแห่งการดึงดูด สิ่งที่ปรารถนาให้เข้ามาในชีวิต หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้ เฮเลนได้พูดคุยกับสามีของเธอและถามว่าเขาอยากได้อะไรในตอนนี้ สามีของเธอตอบว่า อยากได้มอเตอร์ติดท้ายเรือที่โฆษณาอยู่ในหนังสือพิมพ์ ซึ่งมันเป็นรางวัลจากการประกวดของโคคาโคล่า และมีเงื่อนไขการชิงโชคคือ ผู้เข้าแข่งขันต้องเขียนอธิบายส่งไป ด้วยคำทั้งหมดไม่เกิน ยี่สิบห้า คำ ว่าทำไมถึงชอบดื่มโคคาโคล่า และจุดนี้เองที่เฮเลน ได้เริ่มต้นใช้พลังแห่งการคิดบวก และจินตนาการว่า ตัวเองได้รับรางวัลนั้นแล้ว เธอเขียนคำอธิบายส่งไปประกวดอย่างมั่นใจ และหนึ่งสัปดาห์ต่อมา เธอก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งมาว่า เธอชนะรางวัลนี้ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่การเป็นราชินีนักเสี่ยงโชค ชัยชนะครั้งแรกกับมอเตอร์ติดท้ายเรือ ที่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เฮเลนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เธอเริ่มตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น และท้าทายมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือการถูกลอตเตอรี่หรือที่บ้านเราเรียกว่าหวย หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องของโชคลาภ เป็นเรื่องของดวง เป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมได้ แต่เฮเลนไม่คิดเช่นนั้น เธอเชื่อว่า แม้แต่เรื่องของโชคลาภก็สามารถดึงดูดได้ด้วยพลังแห่งความคิด เฮเลนเริ่มศึกษาและวิเคราะห์รูปแบบของตัวเลขลอตเตอรี่ ไม่ใช่เพื่อหาสูตรสำเร็จ แต่เพื่อทำความเข้าใจ และสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา เธอใช้วิธีที่เรียกว่า สเปค ในการดึงดูดรางวัล เธอเลือกเลขที่ต้องการ และฉายภาพตัวเองกำลังรับรางวัล คาดหวังว่าจะถูกรางวัลที่ตัวเลขนั้น และเตรียมรับเงินรางวัลด้วยความมั่นใจ และแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เธอถูกลอตเตอรี่จริงๆ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่หลายครั้ง ซึ่งสิ่งนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนรอบข้าง และเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของวิธีที่เธอใช้ที่เรียกว่า สเปค ว่าสามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องของโชคลาภที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญ เรื่องราวของเฮเลน แฮดเซลกับการถูกลอตเตอรี่นั้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยพลังแห่งความคิด มันแสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและลงมือทำอย่างจริงจัง แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของโชคช่วย ก็สามารถดึงดูดเข้ามาในชีวิตได้ ด้วยพลังแห่งความคิดบวก และการลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เฮเลนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทุกคนสามารถเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ และเฮเลนได้สรุปเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของเธอ เป็นสูตรลับสี่ขั้นตอนที่เรียกว่า สเปค หนึ่งคือการเลือก สองคือการฉายภาพ สามคือการคาดหวัง และสี่คือรับเอาไว้ ฟังดูเหมือนง่าย แต่พลังของมันมหาศาลมาก มาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลือก คือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราต้องการอะไร เราต้องรู้รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการ ให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นไปได้และสมเหตุสมผล เพื่อสร้างความมั่นใจและพิสูจน์ให้เห็นว่า เราสามารถดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิตได้จริง ขั้นตอนที่สอง ฉายภาพ คือการใช้จินตนาการและการสร้างภาพในใจ นึกภาพตัวเองกำลังใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ปรารถนา ราวกับว่าเราได้รับมันมาแล้วจริงๆ อย่าฉายภาพความปรารถนาในอนาคต แต่ให้ฉายภาพว่ามันเป็นความจริงในปัจจุบัน นี่คือพลังของการสร้างภาพที่เฮเลนใช้ ขั้นตอนที่สาม คาดหวัง คือหัวใจสำคัญของวิธีการใช้สเปค เราต้องเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่า สิ่งที่เราเลือกและฉายภาพไว้จะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน ความคาดหวังนี้ต้องมาจากใจไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆ มันเหมือนกับเวลาที่เราสั่งอาหารในร้าน เราคาดหวังว่าอาหารที่เราสั่งจะมาเสิร์ฟแน่ๆ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นของเราแล้ว เพียงแต่รอเวลาเท่านั้น แล้วความเชื่อมั่นและความคาดหวังนี้เอง ที่จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนามาให้ นอร์แมน วินเซนต์ พีล คือคนเขียนหนังสือที่เฮเลนอ่าน ได้กล่าวไว้ว่า จงคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด แทนที่จะกังวลถึงสิ่งที่แย่ที่สุด จงคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด แทนที่จะกังวลถึงสิ่งที่แย่ที่สุด เพราะเมื่อเราปราศจากความสงสัยในตัวเองแล้ว เราจะสามารถทุ่มเทความสามารถทั้งหมด ให้กับเป้าหมายได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น คนที่มุ่งมั่นกับสิ่งที่ต้องการได้จริงๆ ทั้งพลังกาย พลังใจ และพลังจิตวิญญาณ เมื่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว จะกลายเป็นพลังที่ไม่อาจต้านทานได้เลย หลายคนล้มเหลวในชีวิตไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เป็นเพราะขาดความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง พวกเขาไม่เชื่ออย่างสุดหัวใจ ว่าตนเองจะประสบความสำเร็จได้ เปรียบเหมือนการทำอาหารโดยไม่ใส่ใจ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมไม่อร่อย ความสำเร็จก็เช่นกัน ต้องทุ่มเททั้งกายและใจ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจกลับมา หากความคาดหวังยังไม่ชัดเจน ลองใช้คำว่าศรัทธาแทน ให้เราศรัทธาในพลังของตัวเอง ศรัทธาในสิ่งที่เราเลือกและฉายภาพไว้ ศรัทธาว่าสิ่งนั้นจะเป็นของเราอย่างแน่นอน พลังแห่งศรัทธาก็จะนำพาความสำเร็จมาให้ ขั้นตอนสุดท้ายคือ รับเอาไว้ ขั้นตอนนี้เป็นผลลัพธ์ของสามขั้นตอนแรก เมื่อเราเลือกฉายภาพและคาดหวังอย่างถูกต้องแล้ว สิ่งที่เราปรารถนาก็จะมาถึงเราในที่สุด ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าใดก็ตาม จงเชื่อมั่นเสมอว่า สิ่งที่เราสั่งไว้กำลังมา ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีเพียงความสำเร็จที่ล่าช้า ดังนั้นจงรอคอยด้วยความอดทนและความเชื่อมั่น เฮเลน แฮดเซลพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พลังแห่งความคิดและความตั้งใจของมนุษย์นั้น ยิ่งใหญ่เพียงใด เธอสร้างสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต เธอเชื่อว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ เมื่อเราได้เลือกและมีความสุข รู้สึกกับสิ่งนั้น และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้น เฮเลนได้รับรางวัลจากการประกวดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงบ้านหลังใหญ่ เธอได้แบ่งปันประสบการณ์และเคล็ดลับของเธอให้กับผู้คนทั่วโลก เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้พลังแห่งการดึงดูดนี้ สร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้เช่นเดียวกับเธอ ทีนี้เรามาลงลึกถึงวิธีการนำสเปคไปใช้ในชีวิตจริงกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ่งแรกที่ต้องทำคือเลือก คุณต้องรู้ว่าอยากได้งานแบบไหน ตำแหน่งอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ สวัสดิการอะไรบ้าง บริษัทแบบไหนวัฒนธรรมองค์กรเป็นอย่างไร ยิ่งรายละเอียดชัดเจนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ขั้นตอนต่อไปคือการฉายภาพ ลองนึกภาพตัวเองทำงานในตำแหน่งที่ต้องการ ในบริษัทที่ใฝ่ฝัน ทำงานอย่างมีความสุข ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า สัมผัสถึงความสำเร็จและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ให้เห็นภาพเหล่านั้นชัดเจนในใจ จากนั้นคือคาดหวังหรือศรัทธา เชื่อมั่นว่าคุณจะได้งานนั้น ให้เชื่อเหมือนกับการสั่งอาหารจากจักรวาล เพราะยังไงคุณก็ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่หวังลมๆแล้งๆ แต่ต้องเชื่ออย่างแท้จริง ราวกับว่าคุณได้รับการตอบรับเข้าทำงานแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมความพร้อม เพื่อเริ่มต้นงานใหม่ และสุดท้ายคือรับเอาไว้ ให้คุณเตรียมตัวรับโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นการเรียกสัมภาษณ์หรือข้อเสนองาน จงเปิดรับทุกความเป็นไปได้และคว้าโอกาสนั้นไว้ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ใกล้ตัวคือเรื่องของเงิน ลองใช้สเปคเริ่มจากเลือกจำนวนเงินที่ต้องการอย่างชัดเจนก่อน ไม่ใช่แค่บอกว่าอยากรวยแต่ต้องรู้ว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ หนึ่งแสน หนึ่งล้าน หรือสิบล้านให้กำหนดตัวเลขที่ชัดเจน จากนั้นก็ฉายภาพว่า ตัวเองมีเงินจำนวนนั้นแล้ว คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างไร ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ลงทุนอะไรบ้าง เงินนั้นถูกใช้ไปกับอะไร คุณมีทรัพย์สินอะไรเพิ่มขึ้นมา มันวางอยู่ตรงไหน พอมีแล้วมันรู้สึกยังไง หรือคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน เมื่อมีเงินนั้นแล้ว แล้วคุณได้ยื่นมือช่วยเหลือใครไปแล้วบ้าง คนที่คุณช่วยเขาพูดอะไรกับคุณ ให้คุณเห็นภาพเหล่านั้นชัดเจนราวกับว่า คุณมีเงินนั้นอยู่ในมือแล้วจริงๆ มันก็คือความจริงในหัว คุณจงใช้เงินนั้นในหัวให้ได้ก่อน รู้อย่างแน่วแน่ว่าจะใช้เงินไปกับอะไร ยิ่งมีเหตุผลและอารมณ์ร่วมมากเท่าไหร่ จักรวาลก็จะเข้าใจคุณมากขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนที่สาม คาดหวัง สำคัญมากต้องเชื่อมั่นว่า คุณจะมีเงินจำนวนนั้นได้จริงๆ เหมือนสั่งข้าวกับจักรวาล ไม่ใช่แค่หวังแต่ต้องวางแผน แล้วลงมือทำให้ดีที่สุด เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่า คุณทำได้ สุดท้าย รับเอาไว้ เตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำพาเงินจำนวนนั้นมาให้คุณ จงเปิดใจรับเรียนรู้ และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสอะไรเข้ามาแล้ว ก็ให้ทำทันที และทำให้ดีที่สุด เพราะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั้น หรือโอกาสที่คุณได้รับ มันจะนำพาคุณไปหาเงินที่คุณต้องการได้อย่างไร มันอาจจะเป็นขั้นตอนที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ว่าคุณต้องทำ เพื่อค่อยๆไต่ระดับของการได้เงิน ในจำนวนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เรายกตัวอย่างว่า คุณต้องการเงินเดือนหกหลักสม่ำเสมอ แต่จักรวาลส่งโอกาสที่ได้เงินเดือนหลักหมื่นมาให้ก่อน แต่คุณปฏิเสธสิ่งนั้นไปโดยไม่รู้เลยว่า นั่นอาจเป็นแผนการของจักรวาล ถ้าคุณรับสิ่งนั้นไปแล้ว คุณจะได้ไอเดียในการทำธุรกิจ หรือได้โอกาสจากเพื่อนร่วมงาน หรือโอกาสจากหัวหน้า เพื่อที่จะได้เงินหกหลักสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นแผนที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ทั้งหมด ดังนั้นคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่า ถ้ามีสัญญาณอะไรเข้ามา คุณจะทำทันทีแล้วบางทีคุณอาจจะแปลกใจเลยก็ได้ ว่าอยู่ดีๆคุณก็ได้เงินที่ปรารถนามาเรียบร้อยแล้วแบบงงๆ ดังนั้นการใช้สเปคกับเรื่องเงิน ไม่ใช่การเสกเงินขึ้นมา แต่มันคือการเปลี่ยนความคิด ทัศนคติและพฤติกรรมของเรา เพื่อเปิดรับโอกาสและดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้ อย่าลืมว่าตอนที่เฮเลนได้มอเตอร์ติดท้ายเรือ จากการส่งจดหมายไปชิงโชคที่โคคาโคล่า เธอก็รู้ว่าเธอต้องการอะไร แล้วเธอจะทำให้ตัวเองมีโอกาสได้รับสิ่งนั้นได้อย่างไร และวิธีสเปคยังสามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต เช่นการเรียนความสัมพันธ์หรือแม้แต่สุขภาพ ลองนำสเปคไปปรับใช้กับเป้าหมายของคุณดู คำแนะนำแรกที่ดีที่สุดคือ เราอยากให้เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆก่อน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าวิธีนี้ได้ผล แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความท้าทายขึ้น และคุณจะค้นพบว่าพลังแห่งการดึงดูดนั้น มีอยู่จริงและสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เราขอสรุปเนื้อหาในวิดีโอนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่า เคล็ดลับสเปคของราชินีนักเสี่ยงโชค Helene Hadsell ก็เหมือนการสั่งข้าวกับจักรวาล อยากได้อะไรก็เลือกให้ชัดเจน เหมือนเลือกเมนู จากนั้นก็ฉายภาพตัวเองกำลังอร็ดอร่อยกับเมนูที่สั่ง นึกภาพให้ชัด รู้สึกถึงรสชาติและริมรส ต่อมาคือคาดหวังว่า อาหารจานโปรดจะมาเสิร์ฟแน่นอน เหมือนเวลาเรารออาหารที่สั่ง คุณจะไม่กดดันและไม่เครียดอะไร เพราะคุณรู้ว่ายังไงคุณก็ได้แน่ๆ สุดท้ายคือรับเอาไว้ จงอิ่มอร่อยกับอาหารที่จักรวาลจัดให้ และไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ เงินทองความรัก หรือสิ่งใดก็ตามที่ปรารถนา ลองนำเทคนิคสเปคไปใช้ดู ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ คำถามคือ คุณพร้อมสั่งเมนูในฝันกับจักรวาลแล้วหรือยัง มาแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายเราขอให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการ และขอให้พลังแห่งความเชื่อมั่นนี้นำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณเสมอ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ